Sorry ass D J.
สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว One Punch Man กันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโป้งซ่าเอ้ยเออก็ถูกแล้วนี่หว่าโอเควันนี้เราไม่ได้มารีวิวอะไรกันนะแต่เราจะมาทำคลิป เป็นตอนๆกันก็คือคลิป ผ่านด่านฮีโร่ X ปีศาจเนาะเพราะผมไปดูในคลิปหลายๆคลิปเนี่ยมันยังไม่มีใครมาเปิดเผยข้อมูลฮีโร่ X ปีศาจเลยผมก็เลยจะมาทำเป็นคลิปอาจจะเป็นเจ้าแรกๆอันนี้คืออาจนะแต่ผมไม่ได้ดูถึงทั่วถึงอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นผมคนแรกของคนไทยเลยก็ได้ที่ทำให้ดู แต่อาจจะแบบ พูดเร็วจนทำให้ฟังไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถกรอคลิปให้มันช้าลงช้าลงก็ได้นะ หรือเอาแค่ดูไม่ต้องฟังก็ได้แค่ดูเป็นเทคนิคโอเคประมาณนี้คุณอาจจะเข้าใจแล้วไม่ต้องฟังผมคุณยังเข้าใจง่ายกว่า <laughs> ประมาณนี้แหละเนาะก็คือฮีโร่ X ปีศาจก็คือนี่ครับผม ฮีโร่ X ปีศาจอันนี้คือผมทำการตัดคลิปแต่ละชั้นชั้นชั้นอะไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ลง โอเคปะคือผมอัดคลิปชั้นแรกก็คือชั้นที่ยี่สิบสี่ของจักรพรรดิเด็กตอนเนี้ยเราจะมาดูชั้นที่ยี่สิบสี่กันโอเคไหม แต่ที่เห็นเนี่ยคือชั้นที่ด่านที่ยี่สิบเก้าอ่ะ จะพูดว่าชั้นทำไมวะเออเอาเป็นมันเป็นด่านที่ยี่สิบเก้าแล้วกันตอนเนี้ยคือผมผ่านมาถึงด่านที่ยี่สิบเก้าแล้ว แต่ประเด็นคือผมตัดคลิปตั้งแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะแต่ยี่สิบเก้ายังไม่ ยังไม่ได้ผ่านก็เลยยังไม่ยังไม่ได้อัด ก็คือเดี๋ยวผมมาทำคลิปเปิดเผยข้อมูลในการลงแต่ละด่านให้ดูเนาะประมาณนี้โอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปดูด่านที่ยี่สิบสี่ของจักรพรรดิเด็กครับผม ไป let's go โอเคทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่าฮีโร่ X ปีศาจลำดับที่สามด่านที่ยี่สิบสี่ของจักรพรรดิเด็กเนาะก็คือใช้ ราชาไทยเลลึกกับด้วงคาบุโตะนะไว้ข้างหน้าแล้วก็ใช้ตัวยืมเป็นฟูเคเกาเนาะส่วนโซนิกแล้วก็บิดคิงแล้วก็มอนเตอร์เกิร์ลก็จะเป็นไว้ข้างหลังเนาะใช้คอของมอนเตอร์เกิร์ลนะ เพราะเมื่อถึง turn ที่สามเนี่ยจะคืนชีพให้กับเพื่อนร่วมทีมหนึ่งตัวที่ตายไปนะแล้วก็ได้พลังงานอีกหกลูก คือผมเอาฟูเคเกาไว้ตรงกลางเพื่อให้มันตายภายใน turn ที่สองนะเพราะถ้าเอาตัวแทงไปยืนตรงกลางเนี่ยจักรพรรดิเด็กแม่งตีไม่ตาย turn ที่สองแม่งจะไม่ได้ ulti คือจะไม่ได้คอของอะไรวะ มันมันไอเรียกไอยุงดีกว่าเออเรียกไม่ไม่ได้คอของยุงเนาะผมก็เลยต้องจัดประมาณนี้เพื่อให้ฟูเคเกาตายก็จะได้คืนชีพมาได้ใน turn ที่สามเนาะ ก็ความเร็ว speed ผมผมจะให้โซนิกเปิดก่อนนะ ตามมาด้วยอ่าฟูเคเกาเนาะใช้เท้ากระทืบติดกระดูกหักแล้วก็มาด้วยบิดคิงบิดคิงก็ยุงประมาณนี้เลย โอเค งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าสู้กันมันจะเป็นยังไงต่อ ไปเข้าเกมไปเลย อันนี้คือผมอัดวิดีโอไว้นะ ผมอัดไว้แล้วแต่ผมไม่ได้พากไง อันนี้มาพากเองเลย ไป ก็ตามสูตร นี่ ติดก่อนเลยบุคยี่โซนิก แล้วก็กระทืบเท้าด้วยเฟ่เก่า ประมาณนี้ เล่นประมาณนี้เลย <coughs> บีคิงก็ไล่ตบ ยุงก็ตี ประมาณนี้แหละ ที่เล่น คือเน้นความเร็วให้ทุกตัวเปิดก่อนฝั่งมันนะ คือต้องใส่ความเร็วก็คือสองร้อยอัพอะ สองร้อยอะ ต้องต้องมากกว่าสองร้อยไม่งั้นจะโดน มันเปิดก่อน เราต้องเปิดก่อนทุกตัวเลย ส่วนไอ้สามตัวข้างหน้านี่เราควรจำกัด เอ้ย ควรฆ่าจีนอสก่อนนะ เออ เพราะจีนอสเวลามีใครติดเผาไหม้มันจะมีบัฟกระหน่ำไง มันจะตีแรงกว่าตัวอื่นเลย เห็นนะฟูเกาผมจะตายละ โดนจักรพรรดิเด็กตีทีเดียวก็ตายละ เทิร์นที่สามก็คืนชีพมาใหม่ โอเค เป้าหมายของผมคือฆ่าจีนอสก่อน โอเค แล้วก็พยายามให้ใช้ ulti ยุงตลอดนะ เพราะ ulti ยุงเนี่ยมันจะตีโดนตัวหลังด้วย จะได้มี damage ตอบหน่อยนึง เออ พอจีนอสเสร็จอ่ะ ก็ไปฆ่าไอ้แม็กสายฟ้านะ เรียงกันไปเลย ฆ่าจีนอสแล้วก็แม็กสายฟ้า ส่วนไอ้บูไฟเนี่ยปล่อยไว้ตัวหลังเลย โอเค ประมาณนี้แหละ ทีนี้ไอ้นั่นผมก็จะเกิดมา ผู้เก่าผมเกิด แน่นอน นั่นไง แล้วก็กระทืบเท้าเลยครับ กระทืบเสาใส่โซนิก ไม่ใช่โซนิกใส่ จีนอสโอเค แล้วก็ตีจีนอสเหมือนเดิมตามคอนเซปต์ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ แล้วก็ตามด้วยบิคิง ยังไง โอเค คือเรารู้อยู่แล้วว่ายุงตีทีเดียวก็ตาย ulti ลุงยุงอ่ะ นี่ เออ ประมาณนี้เลย ไม่ตายวะตรงนี้คือผมพลาดนะ ผมน่ะ จริงๆผมควรที่จะฆ่ามันเลย ไม่ควรที่จะปล่อยมัน ไอ้แม็กสายฟ้า เนี่ยพอมาตีธรรมดาปุ๊บอะแล้วถ้ามันมีเกิดมาอีกตัวเนี่ย มันใช้ ulti ใส่เราเว้ย ทีนี้เราจะเราจะติด stun เว้ย อันนี้เราพลาด ผมผมพลาด ผมผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าว่าผมพลาดจริงๆ แต่ไม่เป็นไร โอเคทำสูตรเดิม แม็กแม็กสายฟ้าปล่อยมัน เราไปตีตัวเดิม กระทืบเท้าใส่ โอเค ติดกระดูกหักละ แล้วก็บีคิง ใช้ skill ไป คือพลังงานเยอะอะเราควรจะจ่ายพลังงานหน่อยนะ ลูกแก้วพลังงานอะ โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็ดูดเลือด คือ รอบที่สี่แล้วเราควรให้ตัวแท้งเราเลือดเต็มนะ ประมาณนี้เนี่ยแม็กสายฟ้ามาปุ๊บ ผมพลาดละนี่ไง จะตายละ คือมันตีติด stun ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถ้าใช้ ulti ของแม็กสายฟ้าที่ติดเผาไหม้อ่ะ รอบต่อไปผมก็ต้องตีแม็กสายฟ้าให้ตาย โอเคผมคงใช้ skill ว่าไม่ใช้ดิ เอ้ยใช้วะ เอ๊ะทำไมถึงใช้นะ วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมลืม อันนี้น่าจะใช้ ulti ดูดเลือดไหมไม่ดูดเว้ย อ๋อผมใช้ ulti ของไอ้ตัวนี้เออผมใช้ ulti ของด้วงดูดเลือด โอ้ติดตันว่ะ โอเคตาย ต่อไปเลย ฆ่าบูไฟ ตีธรรมดา แล้วก็ ulti ยุง ตามนั้น ต่อไปก็ใช้ ulti เลยอย่าไปรอ คือพยายามไม่แท้งเราเลือดเต็มนะให้คาบุโตะเลือดเต็มตลอด เพราะอะไรเพราะถ้าคาบุโตะเลือดเต็มเนี่ยมันก็จะเห็นนะ จะตายกว่าตายช้ากว่าตัวอื่นเออ ที่เหลือก็ลุ้นละนี่คือต้องลุ้นละว่า ตัวเราจะทำ damage ได้เยอะขนาดไหน โอเคตายละรอบนี้ลุ้นแล้วครับ มีอะไรใส่ให้หมดใช้ทุก skill อย่าไปหวงอย่าไปกัก ตายไหม ต้องตายแหละ ยุง ulti อืมยุงไม่ได้ ulti ว่ะอ๋อยุงยุงตีธรรมดาไป โอเค ยุงไม่ตายสุดท้ายก็รอดโอเค ตามนี้เลย concept ประมาณนี้ ถ้างั้นเราไปดู item ที่จัดดีกว่าว่าจัดอะไรบ้าง ไป เรามาสรุปทีมที่ผมจัดแล้วก็ item ที่ผมใส่กันดีกว่าว่าเมื่อกี้ผมใส่อะไรบ้างแล้วจัดทีมอย่างเงี้ยเพื่ออะไร โอเคประเด็นแรกคือทีมที่ผมจัดเนี่ยผมมาเน้น เอ่อให้แถวหน้าถึกแล้วก็แถวหลังเป็นตัว burst damage ให้เร็วเนาะก็ฟุเคเกาเนี่ยเป็นเป็นตัวยืมมานะอันนี้ไม่ใช่ตัวของผมนะฟุเคเกาเป็นจริงๆที่ผมเล่นเนี่ยยืมช่วยเหลือมาก็คือ แต่ละวันอะสามารถยืมได้สองตัวเข้าใจปะ ก็เห็นฟุเคเกาพอดีผมก็เลยยืมมา จริงๆใครปั้นฟุเคเกาไว้อะจะดีกว่านี้เพราะถ้าฟุเคเกาที่ปั้นอะสามารถใส่ item อะไรก็ได้ แล้วเราควรที่จะไปใส่อ่าเขาเรียกว่าอะไรชุดเดทเออเวลามันกระทืบเท้าอะแล้วติดบุก กระดูกหักดิเออติดกระดูกหักตัวข้างหน้า สมมติกระทืบเท้าใส่บูไฟเงี้ยแล้วติดกระดูกหักตัวบูไฟอะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชุดเดทอะจะไปติดตัวข้างหลังด้วยก็คือจะไปติดไอ้จักรพรรดิเด็กด้วยมันจะดีมากเลย ประมาณนี้เนาะ ก็คือถ้าใครปั้นฟุเคเกาไว้ก็จะสบายกว่านี้แต่ผมไม่ได้ปั้นไงผมก็เลยยืมมันมา ถ้ากับว่ายืมเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันใส่เซตอะไร ใช่ป่ะบอทอะเข้าใจคำว่าบอทป่ะ แล้วก็ดีหน่อยว่าฟุเกเกาที่ยืมมามันห้าดาวก็ยังถึกหน่อยเออ ส่วนอาเทล่าไอ้เบส่วนคาบุโตะเออคาบุโตะเนี่ย เน้นถึกอยู่แล้วกับราชาทะเลลึก ตัว burst damage ตัวแรกก็จะเป็นเอ่อ นี่เลยโซนิก ตีตัวแรกบทขยี้ตามด้วยฟูเคเกาแล้วก็บิดคิงแล้วก็ตามมาด้วย ยุง หลังจากนั้นก็เป็นคาบุโตะกับราชาทะเลลึกประมาณนี้นะทีมใช้คอของยุงนะ คือใช้คอของยุงที่บอกไปคือคอของยุงเนี่ยเมื่อถึง turn ที่สามจะได้ลูกไฟหกลูกแล้วคืนชีพหนึ่งตัวที่ตายไปก็แน่นอนฟูเคเกาแน่นอนเพราะผมให้มันยืนหน้าเออมันไม่ใช่ตัวแท้งเอามายืนหน้ายังไงมันก็ตาย <laughs> ประมาณนี้โอเค แล้วเราไปดูไอเทมกันเลยดีกว่าครับผมผมใช้ไอเทมอะไร มาดูตัวแรกเลยคาบุโตะ แน่นอน ลำลองครับใครมีสูตรใส่สูตรเลยอันนี้ผมสูตรคือ เอาง่ายสูตรผมมัน เอช พี อ่ะมันไม่ค่อยมีส่วนมากแม่งเป็นโจมตี มีสูตรโจมตีเยอะเกินก็คือ เอช พี มัน หายากเออสูตร เอช พี ของ จะใส่ให้ดวงมันก็หายากอยู่แหละก็เลยเออเอาลำลองมาใส่ให้มันดีกว่าก็ประมาณนี้ครับผมเออผมบอกอีกอย่างหนึ่งนะไอ้ทาสู้ปีศาจ อะไรทาสู้เอ็กปีศาจฮีโร่เอ็กปีศาจเออ ควรที่จะใส่ฮีโร่หกตัวควรที่จะใส่ความเร็วอะสองร้อย up ทุกตัวนะอันนี้คือความเร็วผมไม่ถึงสองร้อยใช่ปะผมก็จะเปลี่ยนลำลองสักชิ้นหนึ่งอะใส่ความเร็วสามสิบให้มันสักชิ้นหนึ่งเช่นนี่ ไปลำลองเลยครับผม ความเร็ว นี่ สมมติผมจะเปลี่ยนให้ใส่ชิ้นหนึ่งก็ใส่รองเท้าไปสิเออเนี่ยมันก็ได้ละความเร็วถึงสองร้อยละ ก็ประมาณนี้เพราะถ้าความเร็วมากกว่าสองร้อยอ่ะแน่นอนเราเปิดก่อนมันอยู่แล้ว เข้าใจคำว่าบอทปะบอทมันจะค้างความเร็วไว้แค่สองร้อยอะบอทอ่ะก็คือจากพาร์ทเด็กที่มันเล่นเมื่อกี้มันมีความเร็วอยู่ที่สองร้อยเป๊ะเลย ถ้าเรามากกว่าสองร้อยยังไงเราก็เปิดก่อนประมาณนี้เนาะเราควรที่จะใส่ความเร็วทุกตัวเลยสองร้อย ไปดูตัวที่สอง ไปดูตัวที่สองกัน
死んで構わない。
ตัวที่สองแน่นอนสูตร คือสูตรเนี่ย ก็ใส่ประมาณนี้แหละแล้วก็เห็นไอ้ป้องกันไหมก็คือหา เอช พี มันไม่ได้ก็เห็นป้องกันมันมีออฟสวยอยู่ก็เลยใส่มาไม่ใช่อะไรหรอกที่ใส่ป้องกันมาคือออฟมันสวยดีจริงๆถ้ามี เอช พี ก็ควรที่ใส่ เอช พี เนาะ ก็สูตรทำไมถึงใส่ให้กับราชาทะเลล่ะก็เพราะดวงมันมีสะท้อนแล้วไงเราจะใส่ให้ดวงอีก มันก็ยังไงยังไงอยู่นะยังอย่างน้อยเออเอาให้ราชาทะเลลึกสะท้อนหน่อยก็ยังดีใช่ปะล่ะสะท้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็มีเคลื่อนที่ เอช พี เอช พี เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แม่ ปากมันจะขัดอะไรกันนักหนาวะ ปากกับคำพูดนี่มันไม่เหมือนกันเลยหรือไงฮะเออประมาณนี้ใช้ใช้ชุดสูตรแล้วก็ตามเคยครับผมความเร็วไม่ถึงสองร้อยไปหาความเร็วมาใส่เหมือนเดิมคือผมก็หาชุดสูตรแล้วก็หากดความว่าความเร็วแล้วก็หาอะไรก็ได้เช่นเออป้องกันเนี้ยไม่สำคัญก็ไปหาเปลี่ยนใหม่เป็นความเร็ว เอช พี ความเร็วก็ได้มาใส่ให้มันมันจะได้เปิดก่อนมันเปิดก่อนจากว่าเด็กตามนี้สูตร โอเคต่อมายุงยุงนี่ ยุงอะใส่อะไรก็ได้ แต่ผมใส่อัศวินมาเพราะ damage มันแรงแรงมาก ไม่รู้เพราะอะไรนะ เพราะผมใส่ตามเขาก็คือ copy ตัว top top เซิร์ฟมาประมาณนี้ยุง แล้วก็ตามเคยหาความเร็วมาใส่ให้มันถึงสองร้อยเออ ต่อไป
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬ。
บิดคิง บิดคิงนี่ผมบอกเลยว่าบิดคิงเซตมาเฟียใครมีความเร็วอ่ะ โคตรดีความเร็วถึงสองร้อยอ่ะ คือแบบแจ่มมากมาเฟียตีธรรมดาเพิ่มอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage โจมตีธรรมดาเนาะ ก็คือผมไม่มีผมก็เลยไปหาใส่เซตความเร็วที่เป็นโจมตีเท่ากับว่าเซตมาเฟียผมไม่ได้ใส่มันก็ตีไม่ค่อยแรง อย่างภาพที่เห็นวิดีโอที่เห็นไปเมื่อกี้ คือบิดคิงผมตีไม่ค่อยแรง แต่ก็เปิดก่อนเพื่อนประมาณนั้น โอเค ใครมีมาเฟียนะความเร็วก็ใส่ไปนะ ดีมากเลยผมบอกไว้ก่อน เออ ประมาณนี้
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ต่อไปโซนิกแน่นอนอยู่แล้วโซนิกผมต้องเร็วอันดับหนึ่งของทุกตัว
見逃してやってもよかったんだがな。
เพราะมันมีบทขยี้ เออ แล้วก็ใส่ชุดสูทด้วย ใส่ชุดสูทมันดียังไง ก็ตามที่เห็น ก็คือจะตายก็เป็นไงอะ จะท้อน damage ไปให้ศัตรูหน่อยนึง เออ ประมาณนี้ จะใส่อะไรก็ได้ แต่ขออย่างหนึ่งความเร็วเป็นหลัก คือความเร็วต้องอยู่ตัวแรกของหกตัว ประมาณนี้เนาะ จะใส่อะไรก็ได้ แล้วแต่ที่คุณชอบเลย แต่ขอเป็นความเร็วเนาะ แล้วอีกอย่างก็โจมตีล้วน อย่าไปใส่ เอช พี เหมือนผมนะ ผมใส่ เอช พี มาเพราะผมหาโจมตีไม่เจอ <laughs> ชุดสูทโจมตีแม่งหาไม่เจอ ก็ใส่ เอช พี ความเร็วประมาณนั้น ฟูเอเกาฟูเอเกาก็ถ้าใครปั้นไว้อะใส่ชุดเดทโอเคปะโอกาสชุดเดทคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ติดเอฟเฟกต์ debuff ให้แถวหลังด้วย แต่ถ้าใครไม่ได้ปั้นก็ไปยืมเหมือนผม แต่ถ้าใครไม่มีฟูเอเกาให้ยืม อันนี้ก็แล้วแต่ดวงคุณแล้วกันว่าคุณจะใช้เทคนิคแบบไหน ผมก็จัดให้ประมาณนี้แหละ ผมยืมฟูเอเกาเข้ามาก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็เซตที่ผมจัดก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับว่ามันมีประโยชน์สำหรับคุณ แล้วคุณต้องการดูคลิปแบบนี้อีก ผมจะทำคลิปแบบนี้ให้คุณเรื่อยๆเลย โอเคนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ